รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ inforlife ที วี กับผมกาก้านวินยาศรีสัปดาห์นี้ผมก็จะอยู่กับ Ford Mustang ตัวแรงเครื่องยนต์ สองพันสามร้อย ซีซี เทอร์โบ สองร้อยเก้าสิบ แรงม้า ในรถ Ford Mustang น้องซุปเปอร์คาร์ที่มีแรงม้าเยอะมากทีเดียวครับ เราจะไปเที่ยวที่ไหนหรือเราจะพาท่านผู้ชม ไปชมอะไรหรือไป test รถที่ไหน inforlife ที วี จะพาท่านผู้ชมไปกัน เดี๋ยวเราไปติดตามชมครับว่าสัปดาห์นี้มีอะไรให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกัน
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
Live the Ranger Life.
ช่วง Test Car
มาตรวัดความเร็วแล้วก็มาตรวัดรอบ เวลาที่เราสตาร์ทเขาก็จะมีการกวาดไปให้เราก่อน คือ ให้เรารู้ว่าเขาทำงานปกติ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ พวงมาลัยเป็นดีไซน์ใหม่ของนิสสันเลย เปลี่ยนจากลุคเดิมๆที่ท่านผู้ชมเคยเห็นแล้วว่านิสสันก็จะใช้พวงมาลัยแบบเดิมๆแต่รุ่นใหม่นั้นเป็นแนวไปแล้วครับ เป็นสามก้านมีปุ่ม ซ้ายขวาฝั่งซ้ายก็จะไปเกี่ยวพันกับตัวเครื่องเล่นเครื่องเสียงที่ใช้ควบคุมวิทยุเครื่องเสียงภายในตัวรถ จอตัววิทยุนี่ก็จะเป็นจอ แปด นิ้ว บอกว่าการสัมผัสการใช้งานสะดวกสบาย รวมไปถึงใต้จอวิทยุก็จะเป็นระบบ control แอร์ ปุ่มต่างๆที่จะใช้ สำหรับ control แอร์หรือจะใช้ขึ้นขึ้นลงลงของตัวอุณหภูมิแอร์เบาอะไรก็จะอยู่ใกล้กับวิทยุ เรามาต่อกันที่พวงมาลัยอีกครั้งหนึ่ง ก็มาอยู่ที่ด้านขวามือปุ่มด้านขวามือ ก็จะเป็น ปุ่มที่ไปควบคุมทางด้าน จอหน้าปัดของตัวนิสสันนาวาร่าจะควบคุมการ setting การเอ่อจะควบคุมการเซตของจอรถแต่ละอย่างที่เราจะใช้ในงานควบคุม รวมไปถึงการรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ ก็จะอยู่ที่ปุ่มพวงมาลัยด้านขวา ตัวจอหน้าปัดนั้นก็จะมีปุ่มที่ ปรับความสว่างของเรือนไมล์ได้ บางท่านอาจจะไม่ต้องการความสว่างมากเกินไป ต้องการหรี่ลงก็จะมีปุ่มกดขึ้นลง ให้สำหรับหรี่ ตัวไฟที่หน้าปัด ตัวถังน้ำมันก็จะเป็นตัวปุ่มกดเปิดไฟฟ้า รวมไปถึงมีปุ่มสำหรับกดเปิดปิดตัว ลื่นไถลของรถนิสสันนาวาร่าใหม่ มาดูที่เบาะ เบาะผู้ขับขี่ก็จะเป็น ไฟฟ้า บอกได้เลยสะดวกสบาย เบาะที่นั่งนั่งสบายมาก เป็นเบาะ หนังดำ แล้วก็เย็บด้วยด้ายแดงออกแนวรถสปอร์ต บอกได้เลยเอา ภายในรถสปอร์ตย้ายมาอยู่ในนิสสันนาวาร่าใหม่ ตัวเกียร์ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed จะทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ สองพันสามร้อย ซีซี เทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงม้าเยอะครับ แต่ตัวเกียร์ก็สำคัญจะต้องรับแรงม้าที่เยอะๆได้ เพราะจะต้องทนทานกับแรงบิด ที่มากขึ้น แรงกระชากที่มากขึ้น ตัวเกียร์จะต้องทำมารองรับ ให้มากขึ้น เพื่อเพิ่มความคงทนและอยู่ได้นานๆของตัว เกียร์อยู่ได้นานๆของนิสสันนาวาร่าใหม่ ตัวเกียร์เจ็ด speed มีข้อดีครับ เวลาที่เราเดินทางไกลๆ อัตราทดของเกียร์ก็จะต่ำลง พอมันต่ำลงก็จะช่วยให้เราประหยัดน้ำมันมากขึ้น เพราะอัตราทดเกียร์ที่มากขึ้น ก็จะทดหลั่นลงไป เพื่อไม่ให้รอบเครื่องเรานั้นหมดก่อนที่จะจะระยะยาวๆ ก็ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น นิสสันนาวาร่าคิงแคปเขามีกล้องรอบทิศทางให้สี่ตัวนะครับ เวลาที่เราจะถอยหลัง ง่ายๆเลยครับ เป็นไงครับ จะมองเห็น ทั้งหมดเลยที่อยู่รอบรถที่เราใช้งานอยู่ จะรู้ได้ว่า มีอะไรกีดขวางหรืออยู่ใกล้รถเกินไปหรือเปล่า จะทำให้เรา มองเห็นถึงเวลาที่บางทีเรามองออกไปข้างนอกไม่ชัด ก็ดูที่หน้าจอได้ ก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้สำหรับผู้ขับขี่มากขึ้น สะดวกสบายครับกับนิสสันนาวาร่าใหม่ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่แคปด้านหลัง แคปด้านหลังก็จะมี แอร์ให้ด้วย สำหรับ แคปด้านหลังก็จะกว้าง มีแอร์ให้เย็นสบาย เกิดอยากจะมีใครไปนั่งเล่น นอนเล่นที่แคปหลัง มีแอร์ให้สบายครับนิสสันนาวาร่าใหม่ ไม่ได้มีแค่แอร์ด้านหน้า แอร์ด้านหลังเขาก็มีให้มา บอกว่าให้เต็ม กระจกมองข้างนิสสันนาวาร่าใหม่ก็จะเป็นกระจก ไฟฟ้าแล้วก็ ปรับพับไฟฟ้าได้ด้วย ปุ่ม central lock จะอยู่ด้วยกันกับกระจก จะอยู่ด้านขวามือจะควบคุมกระจกทั้งหมด ก็จะเปิดพับ ได้โดยแค่ใช้นิ้วสัมผัสที่ปุ่มกระจกเท่านั้นเอง แล้วก็มาต่อกันที่ คอนโซล คอนโซลที่วางแก้วจะมี สองช่อง วางแก้วสะดวกสบายเลยครับไม่ต้องห่วงว่าขึ้นมานั่งแล้วจะหาที่วางแก้วไม่ได้มีแม้กระดูที่ตรงคอนโซลกลางแล้วก็แผงประตูด้านข้างซ้ายขวาสำหรับใส่ขวดน้ำสะดวกสบายครับรวมถึงตัวแคปข้างหลัง แคปข้างหลังก็จะมีที่วางแก้วให้อีกซ้ายขวาเลย บอกว่า จะมีมากี่แก้วกี่ใบก็ใส่ได้ที่นิสสันนาวาร่าคิงแคปตัวนี้ เดี๋ยวเราไป ทดลองขับกันหน่อยครับนิสสันนาวาร่าใหม่ จะนุ่มนวลแล้วก็เสียงภายในจะเงียบขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลองกันครับ นะเป็นไงครับ เวลาถอยหลัง เราก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นนะมีเซ็นเซอร์เตือน มีมุมเลี้ยวที่ ไม่กว้าง สอง เอ่อนิสสันนาวาร่ามีวงเลี้ยวที่ ไม่กว้างเกินไป วงเลี้ยวแคบๆเราก็ยัง เลี้ยวพ้น ถึงจะคัน ดูใหญ่โตแต่มุมเลี้ยวนั้น คล่องตัวครับ ไปดูกันว่าเวลาขึ้น เนินลูกระนาดจะมี ความกระด้างหรือเปล่า รวมไปถึง เสียงภายนอกที่เข้ามาในห้องโดยสาร ว่า เงียบไหม มีความนุ่มนวลครับกับนาวาร่าเวลาขึ้นลูกระนาด ก็จะไม่กระโดด เวลาลงก็จะ ไม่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 อ่าไม่ตึงตัง ก็จะค่อนข้างที่จะนิ่ม รวมไปถึงเสียงภายนอกที่เข้ามาห้องโดยสาร บอกได้เลยว่า เก็บเสียงได้ดีครับ ขนาดเนี่ยมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนสวนมาหรือรถวิ่งที่วิ่งสวนมา แทบไม่ได้ยินเสียงภายนอกที่เข้ามาในห้องโดยสาร เสียงที่เข้าห้องโดยสารก็ถือว่านิสสันเขา ทำมาได้ดีครับที่เก็บเสียงภายนอกได้ได้เยอะ
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and try be Yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Drive.
The City Hatchback for whatever moves me.
ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานรถไทยแลนด์เราก็อยู่กับ Hyundai Staria นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวไป เมื่อคืนนี้เองนะครับแล้วนี้เราได้มาดูตัวจริงกัน ซึ่ง Hyundai Staria นะจะมีด้วยกันสองรุ่นนะครับก็คือรุ่น S นะครับเปิดราคามาที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและรุ่นนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุด เอส อี แอล ตัวนี้จะมาพร้อมกับออปชั่นเต็มๆนะครับโดยเปิดราคาที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูครับว่า ออปชั่นและ การเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ Hyundai Staria ตัวใหม่นี้ครับ ครับมาดูที่ด้านหน้าของ Staria เนี่ยนะครับก็เรียกว่าออกแบบได้ทันสมัยเลยนะครับล้ำๆเหมือนยุคอวกาศเลยก็ว่าได้นะครับโดยตัวนี้นะครับจะเป็นประมาณไฟหรี่นะครับเป็นเส้นเลยนะครับเป็นเส้นที่ด้านหน้าพร้อมโลโก้ของ Hyundai นะครับ กระจังหน้าก็จะดูอวกาศอวกาศหน่อยนะครับ รวมถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้เป็นชุดไฟชุดไฟหน้านะครับไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำนะครับก็แปลกใหม่นะครับ มีความแปลกใหม่เรียกว่าเปลี่ยนโฉมไปจากเดิมเลยทีเดียวนะครับ ครับมาดูกันที่ด้านข้างนะครับก็มีความกว้างขวางนะครับจะเห็นเลยนะครับว่าเขามีการออกแบบให้ชุดกระจกนะครับชุดกระจกจะมีความกว้างกว่าเดิมนะครับมีแนวที่ต่ำกว่าเดิมนะครับ แนวต่ำกว่าเดิมทำให้ดูมีความโปร่งโล่งแล้วก็กว้างขวางไปกว่าเดิมนะครับ เรียกว่าเปลี่ยนแปลงหมดจริงๆครับ นะครับมาถึงด้านหลังนะครับด้านหลังจุดเด่นของเขานะครับจะอยู่ที่ไฟท้ายนะครับ สำหรับไฟท้ายของตรงนี้นะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ในรุ่น เอส อี แอล จะเป็น แอล อี ดี นะครับในรุ่น แต่ถ้ารุ่น S จะเป็นไฟธรรมดานะครับ ก็ มีความเป็นมิตินะครับแบบอวกาศอวกาศหน่อยนะครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้หลายๆ คนอาจจะมองว่ามันจะต้องเป็นไฟเลี้ยวไฟอะไรไม่ใช่ครับมันเป็นไฟหลอกครับ เพราะเราลองเปิดดูแล้วไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ ครับสำหรับความพิเศษของรุ่นนี้นะครับก็คือเมื่อเรามีรีโมทนะครับอยู่ในตัวนะครับเพียงแค่เรายืนหลังรถนะครับ อ่าเขาจะเปิดให้เองนะครับ อ่าก็ถือเป็นความสะดวกสบายอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า เวลาเราถือของถือของมาเนี่ยครับ ไม่ต้องไปเตะใต้กันชน ไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย แค่มายืนเฉยๆนะครับ หนึ่งถึงนับหนึ่งถึงห้านะครับ ประตูก็จะเปิดเองนะครับ ส่วนในตอนปิดนะครับ ก็จะปิดจากรีโมทหรือจะกดจากปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า มาครับ มาลองอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เมื่อเรามีกุญแจอยู่ในมือและเรา มายืนอยู่ข้างรถนะครับ ประตูเขาก็จะเปิดเองนะครับ ไม่ต้องกดนะครับ ไม่ต้องกด แค่นี้เองครับ ง่ายๆนะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ
สำหรับ Hyundai Staria ทั้งสองรุ่นนะครับ ยังคงมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า กับแรงบิด สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พร้อมแป้น Paddle Shift สลับปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย ในด้านของระบบช่วงล่างของ Staria รุ่นใหม่นี้นะครับ ด้านหน้ายังคงเป็น MacPherson Strut ส่วนด้านหลังนั้นได้ปรับเปลี่ยนเป็นแบบ Multi-Link เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของ Hyundai อ่า Staria กันนะครับ เรียกว่า มีการเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงหมดเลย อ่าปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าหน้าจอ อ่า หน้าจอทุกอย่าง มีความเป็นดิจิตอลนะครับ ตัวนี้มีหน้าจอหนึ่งจอ นี่หน้าจอกลางนะครับ ปุ่มเกียร์ ก็จะเป็นแบบปุ่มกดแล้วนะครับ ไม่ต้องมาโยก ไม่ต้องมาเปลืองพื้นที่นะครับ ซึ่งแต่เดิมมันจะเป็นแบบโยกอยู่ตรงนี้นะครับ หรือเป็นรถสมัยนี้มันก็จะเป็นแบบคันโยกอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้เป็นปุ่มกดเกียร์ถอยหลัง เกียร์ว่าง เกียร์เดินหน้าตัว D และเกียร์ P คือตัว park นะครับ พวงมาลัยก็จะยังเรียกว่าไง ปรับเปลี่ยนให้มีอารมณ์ความเป็นรถ เหมือนรถรถเก๋งนะเหมือนไม่เหมือนเป็นพวกรถตู้หรือรถอะไรที่ ที่เป็นรถกึ่งพาณิชย์กึ่งเดินทางนะครับ ตัวนี้จะมีอารมณ์ของความเป็นรถ รถบ้านรถยนต์รถเก๋งแบบระดับหรูๆแล้วนะครับ ภายในการตกแต่งก็ ถือว่า ทำได้ดีเลยนะครับทำได้ดีเลยนะครับ มีช่องเก็บของมากเลยนะครับ เนี่ยมีที่เก็บของได้นะมีช่องเปิดได้นะครับ เพียบเลยนะครับ สำหรับการนั่งผมว่าตรงนี้ สามารถมองได้ค่อนข้างโปร่งเลยนะครับ โปร่งโล่งสบายนะครับ ตัวกระจกข้างเนี่ยจะดูแปลกไปหน่อยเพราะว่ามันเหมือนมันจะต่ำนะครับ เหมือนไม่ต่ำตรงนี้ก็มีปุ่มควบคุมพวกกระจกประตูล็อกอะไรเงี้ยครับ รู้สึกได้ว่าเวลาเรานั่งในรถเนี่ย ความที่กระจกมันกว้างขึ้นเนี่ย มันทำให้รถดูกว้างนะครับ ดูกว้างดูโปร่งแล้ว มองแล้วรู้สึกว่ามันสบายตานะครับ นะครับ ก็ สำหรับข้างหน้าเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เรียกว่าทำได้ดีกว่าเดิมนะครับ ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงออปชันต่างๆมาเต็ม โดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ รุ่น เอส อี แอล ตัวนี้ออปชันมาเพียบนะครับ
เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องใช้เงิน ให้นึกถึง เค ที ซี พี่เบิ้ม
ใคร
เค ที ซี พี่เบิ้ม
ใครนะ
เค ที ซี พี่เบิ้ม สินเชื่อทะเบียนรถ
ปล่อยกู้ ไม่ได้ดูข่าวกันหรือไง แบงค์เขาปิดล็อกสินเชื่อ ไม่มีที่ไหนเขาให้กู้แล้ว
มี
ใคร
เค ที ซี พี่เบิ้ม สินเชื่อทะเบียนรถ
ให้วงเงินใหญ่ไหม
ใหญ่
หมกเม็ดปะ
ไม่มีหมกเม็ด
ไม่มีเวลาไป
ไม่เป็นไร เตรียมเอกสารให้พร้อม เราไปหาถึงที่ อนุมัติไว รับเงินทันที ต่อไปนี้ถ้าต้องใช้เงินให้นึกถึงใคร
เค ที ซี พี่เบิ้ม
เพราะอะไร
วงเงินใหญ่
มาหาถึงที่ ไม่มีหมกเม็ด
ทุกวิกฤตเราจะอยู่เคียงข้าง เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องใช้เงิน ให้นึกถึงกันนะ เค ที ซี พี่เบิ้ม สินเชื่อทะเบียนรถ
หลายๆคนอาจจะจะถามว่าอ้าวและรุ่นรุ่น S ที่ราคาแตกต่างกัน สองแสน เนี่ย มันแตกต่างอะไรไปบ้างนะครับ หลักๆที่เราดูมานะครับก็คือเรื่องเบาะ นะครับวัสดุหุ้มเบาะจะเป็นแบบหนังสังเคราะห์อันนี้จะเป็นหนังนะครับ แล้วก็ ระบบความปลอดภัยต่างๆหลายๆตัวที่เพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น เตือนต่างๆเวลาให้อยู่ในเลนหรืออะไรเงี้ย จะไม่มีนะครับหลายๆตัวจะถูกตัดออกไปนะครับ ลายล้อแม็กอ่าก็จะต่างกันออกไปนะครับเรียกว่า ผมว่าถ้าเรา ต้องการใช้รถกลุ่มนี้นะครับเพิ่มเงินอีกนิดหนึ่งนะครับเพิ่มเงินอีกนิดหนึ่งแล้วเราจะได้ ออปชั่นที่เต็มนะครับออปชั่นที่เต็มซึ่งเป็นบางออปชั่นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไป เขาเรียกว่าอะไรไม่สามารถไปเพิ่มเติมที่หลังได้นะครับ คือมาจากโรงงานเลยดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้างหลังบ้างว่า เขาจะมีความกว้างขวางขนาดไหนนะครับ มากันที่ความโดดเด่นของห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็เรียกว่าสามารถ จุผู้โดยสารได้เยอะเลยนะครับ มีสามแถวนะครับแถวแรกจะมีสามนะครับ แถวที่สองจะมีสองนะครับและแถวสุดท้ายหลังสุดนะครับ จะมีสามนะครับ อ่า ครับเรามาลองไปนั่งที่ด้านหลังกันบ้างนะครับปรับพับนะครับ ก้าวขึ้นนะครับ นั่งนะครับ อ่า ก็ปรับเลื่อนได้นะครับเลื่อนได้ทุกแถวเลื่อนได้หมดนะครับปรับได้อืม ตรงนี้ไม่มีเบาะนะครับ ตรงแถวเนี้ย จะเรียกว่าอะไร เรียกว่าแถวสองแล้วกัน แถวสอง แถวสาม แถวสี่นะครับ ก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างสบาย แล้วตรงนี้มีที่ความโล่งด้วย นะครับ ด้านข้างนี้ก็จะมีช่อง ยู เอส บี อย่างที่บอกนะครับ รวมถึงมีที่วางแก้ววางของนะครับ สำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ เมื่อกางเบาะครบทุกตำแหน่งนะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ก็ พอประมาณนะครับ ไม่ถือว่ากว้าง เพราะว่าถ้าเรากางเบาะหมด แสดงว่าเราต้องการเน้นของผู้โดยสารนะครับ แต่ถ้าต้องการขนสัมภาระเราก็สามารถปรับพับเบาะนะครับ เพิ่มพื้นที่ใช้งานกันได้ หลายรูปแบบนะครับ
ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถไปเยี่ยมชมและทดลองขับ Hyundai Staria ที่โชว์รูม Hyundai ทั่วประเทศเลยนะครับ
โชคดีนักใช่ไหม นี่เลย ฮะ ไม่มีโชค ทำไมยังรอดได้ วาย เอส เอส โชคดี ไม่ต้องพึ่งโชค
สวัสดีครับ วันนี้ผมเอิญจาก Car Today นะครับ เราอยู่ที่ร้าน ยี่สิบเก้า Tire วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูวิธีการเลือกเสื้อการ์ดว่าเสื้อการ์ดมีประโยชน์อย่างไร แล้วเหมาะกับการขี่แบบไหน ถ้าพร้อมแล้ว เราเชิญขึ้นชั้นสองนะครับ ไปดูเสื้อการ์ดเลย เราอยู่ในส่วนของชั้นแรกนะครับ ในนี้ถ้าเรามองเห็นจากด้านนอกเนี้ย มันจะเป็นในการช็อปของยาง ที่ร้าน ยี่สิบเก้า Tire เขามีจัดจำหน่ายอยู่แล้ว
สวัสดีครับผมปั้นนะครับเป็นพนักงานขายจากร้าน True Power นะครับผม
ถ้าผมสมมตินะ ผมขับรถอยู่ในเมืองเงี้ยครับคันเล็กๆไม่ใช่แบบที่เป็นสองร้อยหรือสามร้อยเงี้ยเราจะใส่เสื้อตัวไหนได้บ้างอะไรเงี้ยครับจะมีตัวไหนที่แนะนำผมได้บ้างไหมอะไรเงี้ย
ครับผม อ๋อ อ๋อส่วนใหญ่ก็แค่ขับในเมืองใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นเสื้อฮู้ดก็ได้เพราะว่าเสื้อฮู้ดพวกเนี้ยอย่างน้อยอ่ะมันก็จะมีพวก
กาด
กาดกาดกาดซอกกาดไหลให้นะครับผม
อืมตัวฮูดตัวเนี้ยจะเป็นตัวไหนอะครับรบกวนช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับ
อ่าอ๋อ ตัวฮู้ดก็จะเป็น
ตัวนี้ใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ใช่ครับจะเป็นตัวนี้ใช่ครับผมสามารถใส่ขับขี่ในเมืองได้ทุกวันเลยนะครับแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ
อ๋อ โอเค อ๋อเป็นกาด
มันจะมีกาดตัวนี้จะเป็นกาดยางนะครับเพื่อซับแรงกระแทก
โอเค อืม
บางทีแบบเอาเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับผมแล้วก็มีไหลด้วย
อุบัติเหตุ ครับส่วนด้านหลังตรงนี้เราก็สามารถซื้อใส่ได้ใช่ไหมครับโอเค
ตัวนี้ ใส่ ใช่ครับซื้อใส่เพิ่มได้ครับผม
และอย่างที่สองสมมติว่าในกรณีที่ผมขับแบบรถที่มันมีความเร็วขึ้นมานิดนึงอย่างพวกคลาสสามร้อยถึงสี่ร้อยอย่างเงี้ยครับขับในเมืองบ้างออกทริปบ้างจะแนะนำเป็นตัวไหนดีครับพี่
อ๋อ อ่าออกทริปบ้างก็จะมีอยู่ อีกประเภทหนึ่งก็คืออาจจะเป็นพวกประเภท Air โฟร์ ที่จะหนาขึ้นมาหน่อยนอกนอกจาก hood หรืออาจจะเป็นแบบ street use ก็ได้ที่กันน้ำกันฝนอะไรประมาณเนี้ยครับผม
อ่าอืม แล้วจุดเด่นจุดด้อยสองตัวนะครับมีอะไรบ้างครับพี่
อ่าอย่างตัว
ถ้าเป็นหลักๆเลย
อ๋อถ้าเป็นหลักๆก็คือตัว Air โฟร์ เนี่ยครับมันจะสามารถระบายอากาศได้ทั้งตัวเลยใช่ครับบางทีอากาศร้อนๆเราก็ใส่ตัว
ได้ดีกว่าใช่ไหมครับ
Air โฟร์ ก็ได้
แล้วผมสังเกตเห็นอ่ะตรงเนี้ยมันมีฮู้ดเหมือนกันตัวนี้มันไว้ทำอะไรบ้างมันเป็นยังไงบ้างพี่ลองแนะนำตัวนี้หน่อยครับ
อ๋อ อ๋อ ตัวเนี้ยอ่าโดยปกติแล้วตัวนี้จะเป็นแบบ waterproof ก็คือจะกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัวภายนอกแล้วตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเขามีเสื้อ
อืม
hood อีกตัวหนึ่งด้านในที่เป็น
อ๋อ
soft ด้านในสามารถถอดตัว hood เนี่ยครับ
สามารถมาใส่เดินเล่นกันหนาวอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
มาเป็น ใช่ครับผม เป็นเสื้อ hood อีกตัวหนึ่ง
แล้วสมมติในกรณีที่แบบมีความอยากขี่รถในสนามอยากไปเรียนขับรถอย่างเงี้ยครับมีเสื้อตัวไหนที่แนะนำได้บ้างครับ
อืม ก็อาจจะเป็นเสื้อหนังเสื้อหนังตัวนี้จะเป็นแบบเสื้อหนังครึ่งตัวเสื้อหนังเนี่ยคุณภาพจะสูงมากจะเวลาเราล้มเวลาถลายไปกับพื้นเนี่ยหนังก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกัน
ครับผม อืม อืมครับ
ช่วยช่วยได้เยอะมากกว่าผ้านะครับใช่ตัวนี้จะเป็นครึ่งตัวใส่ฝึกซ้อมในสนามก็ได้หรือขับขี่ทางไกลก็ได้แล้วแต่ผู้ใช้งาน
อืม แล้วส่วนตัวหนังตัวนี้ก็มีกาดเหมือนกันใช่ไหมครับกาดสี่จุดหรือว่าห้าจุดครับ
ใช่ครับมี ใช่ครับการที่จุดเลยแต่กาดพวกเนี้ยมันจะแข็งกว่าใช่อย่างไหลก็จะมีเสริมด้านนอกอีกแล้วก็จะมีด้านในใส่เข้าไปอีกอยู่แล้ว
อ่า อืม ขอดูด้านหลังหน่อยได้ไหมครับด้านหลังโอเค
โอเคด้านหลังก็มีรูระบายอากาศเหมือนกันครับผมมีรูระบายอากาศ
อืมอืม อันนี้โลโก้ของยี่ห้อนี้นี่เป็นรูป
อ่ารูปหมีครับใช่ครับ
อ๋อรูปหมีโอเค
จะเป็นยี่ห้อแบริ่งครับผมใช่จากประเทศฝรั่งเศส
โอเค โอเคครับ
ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับเรื่องความปลอดภัยต่างๆอ่าที่เราเห็นในท้องถนนทำไมเขาต้องใส่หมวกกันน็อกทำไมเขาต้องใส่เสื้อกาดทำไมเขาต้องใส่ถุงมือเพื่อบางทีเราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุอะเรากำหนดเวลาไม่ได้ว่ามันจะเกิดตอนไหนพวกอุปกรณ์ safety พวกเนี้ยจากหนักมันก็ช่วยจะกลายเป็นเบาได้เพราะฉะนั้นขอฝากไว้ด้วยนะครับเสื้อกาดถุงมือหมวกกันน็อกที่สำคัญจะต้องใส่นะครับผมในการขับขี่ทุกครั้ง
เป็นไงบ้างครับวันนี้กับเทคนิคการเลือกเสื้อการ์ดนะครับคงมีประโยชน์ต่อใครหลายๆคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเราคาเทจะพาไปที่ไหนต่อโปรดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมอีกต้องติดตามครับกับ inforlife TV สัปดาห์นี้ผมอยู่กับ Ford Mustang สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่สวัสดีครับ